ไม่ใช่นกค้างคาว
ที่นี่คืออุโมงค์ปิยมิตร หรือที่รู้จักกันภายในชื่ออุโมงค์เบตง ตั้งอยู่ที่ตำบลตาเนาะแมเราะ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ที่นี่เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางย้อนเวลาไปสัมผัสอดีตของขบวนการคอมมิวนิสต์มาลายา อุโมงค์แห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นอุโมงค์ที่ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยสร้างขึ้น ใช้สะสมเสบียง และเป็นฐานหลบการโจมตีทางอากาศ ของสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์มาลายากว่า สองร้อย คน อุโมงค์มีความกว้าง ห้าสิบถึงหกสิบ ฟุต ยาวประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร มีทางออกทั้งหมด เก้า ทางเชื่อมต่อกัน แบ่งสัดส่วนเป็นห้องต่างๆ
นี่มันบินอยู่เนี่ยเหรอ ไหนวะไม่เห็น
จะไปอีกวะ
ไม่ไป
ในปัจจุบันที่แห่งนี้ได้เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวจัดให้มีนิทรรศการแสดงภาพเรื่องราวประวัติศาสตร์ รวมถึงวิถีการดำเนินชีวิตในป่า และภาพถ่ายบุคคลในอดีตของเหล่าคอมมิวนิสต์มาลายา
ไม่มี
อุโมงค์ปิยมิตรนอกจากจะมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าหลงใหลแล้วนั้น ในส่วนภายนอกรอบอุโมงค์ยังมีแหล่งธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยป่าไม้และสัตว์นานาพันธุ์ อีกทั้งยังมีจุดเช็คอินที่นักท่องเที่ยวมักแวะมาถ่ายรูปกันนั่นก็คือ ต้นไม้พันปี จึงกลายเป็นจุดดึงดูดที่ทำให้นักท่องเที่ยวแวะมาเยี่ยมชมในที่แห่งนี้ การเดินชมอุโมงค์ในครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การท่องเที่ยวธรรมดา แต่เหมือนได้ย้อนเวลากลับไปสัมผัสเรื่องราวในอดีต จากอุโมงค์ที่เคยเป็นพื้นที่แห่งความขัดแย้ง วันนี้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา หากคุณมีโอกาสมาเยือนเบตง อย่าลืมแวะมาที่อุโมงค์ปิยมิตร สถานที่ที่บอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ผ่านร่องรอยใต้ผืนดิน ที่ยังคงรอให้ทุกคนเข้ามาสัมผัส ค้นหา และเก็บความประทับใจกลับไปด้วยตนเอง